ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ได้เข้ามาในเกม Free Fire นะครับผมนะครับตื่นเต้นมากนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับกางเกงปีกทรงพลังนะครับปีกบินได้แล้ววันนี้นะครับผมเข้ามาในเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมานะครับซึ่งสำหรับ skin นี้ผมมั่นใจเลยนะครับว่าเป็น skin ที่หลายๆคนนั้นอยากจะได้เลยเนาะนะครับผมในส่วนของ skin กางเกงนะผมเพราะว่า skin กางเกงนะครับเคยมีกางเกง skin กางเกงแบบนี้เคยเข้ามาแล้วใน Free Fire นะครับผมแต่ว่าไปแบบสีฟ้านะครับผมแต่ว่ารอบนี้เข้ามาไปแบบสีแดงนะครับผมก็ถือว่ามีความสวยงามคนละแบบกันนะครับผมใครชอบสีฟ้าก็เคยมีสีฟ้าแล้วก็เอาสีฟ้ามาใส่ได้ครับแต่รอบนี้เข้ามาเป็นสีแดงใครชอบสีแดงก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับผมในส่วนนี้ นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับภายในกิจกรรมนี้นะครับผมจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับผมแล้วก็จะสุ่มนะครับจะเสียกี่ diamond เนาะมาดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ผมเข้ามาแล้วนะครับรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะมันจะมีโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมกางเกงสีแดงนะครับผมก็จะเข้ามานะครับผมในรูปแบบของวงล้อมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับสำหรับของรางวัล rare นะครับผมในนี้นะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะครับจะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะ3ชิ้นด้วยกันนะครับคือ1เลยนะจะเป็น skin เพกาซัสสกายวินนะครับผมก็จะเป็น skin ของอันนี้นะครับสกายวินน่าจะเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับเดี๋ยวเข้าให้ดู นะครับสำหรับ skin ของสกายวินนะครับผมก็คืออันนี้นะครับอันนี้คือสกายวินนะเห็นไหมครับอันนี้นะครับก็คือ skin เนี่ยแหละนะครับที่ให้เราสามารถขึ้นไปขี่ควบคุมได้แหละครับแต่ถ้าหากเราสุ่มแล้วได้ขอเพกาซัสมานะครับผมแล้วก็สามารถควบคุมเพกาซัสได้นะครับผมในนี้นะครับนี่ นี่คือ skin นี้นี่ผมไม่มี skin ในนะก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผมมันคือคล้ายๆ airboard นะแต่มันไม่ใช่ airboard นะครับเพราะว่าในการที่เราจะเข้ามาเล่นนะครับผมในโหมดทั่วไปเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะขี่สกายวินหรือว่าจะขี่สเก็ตบอร์ดนะครับผมหรือว่า surfboard อันนี้แหละนะครับผม airboard เนาะนะครับนะครับและตอนนี้นะครับหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าสกายวินคืออะไรนะครับนี่นะครับก็สำหรับสกายวินผมมองว่าสวยงามนะเป็นเพกาซัสนะครับผมอยากได้เหมือนกันนะครับซึ่ง ในการสุ่มนะครับจะมีการสุ่มอยู่3รูปแบบด้วยกันนะครับผมคือแบบ1ครั้งนะครับผมจะเสีย20 diamond ครับ10ครั้งนะครับผมจะเสีย180 diamond นะครับผมแล้วก็พิเศษ1ครั้งเสีย50 diamond ครับบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมพิเศษ1ครั้งมาสุ่ม1ครั้งเสีย50 diamond หรอถูกต้องครับผมพิเศษ1ครั้งเราเสีย50 diamond ครับแต่ว่าในการสุ่มแบบพิเศษครับพอเขียนไว้ว่าอะไรครับเพิ่ม rate นะครับเพิ่ม rate ก็คือเพิ่มอัตราในการได้รับนั่นเองนะครับได้รับอะไรครับได้รับของรางวัล rare นะครับนี่ครับ2อันนี้รวมไปถึง diamond ด้วยนะครับคือของรางวัล rare ครับเรามีโอกาสที่จะได้รับนะครับผมในส่วนของเพกาซัสนะครับกางเกงหรือว่า diamond นะครับผมมากกว่าในการสุ่มแบบปกติในการสุ่ม1ครั้งหรือว่าสุ่มแบบปกติ10ครั้งนั่นเองนะครับผมโอกาสได้จะมากกว่าเนาะนะครับราคา diamond ก็เลยจะใช้สูงกว่าในการสุ่มนะครับในนี้ นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจรายละเอียดกิจกรรมก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านได้นะครับผมอันนี้ก็จะบอกหมดเลย